สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของฮานอยฮานอยเราจะมีกันทุกวันสายขยันไปฮานอยเนาะของแรกรับนางฟ้าแตกสุดๆพ่อแม่พี่น้อง3รอบจุๆ หันผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองเฮามาติดตามชม ไปนำกันว่าวันนี้ของเลขลับนางฟ้าจะเข้าจะปังอีกไหมอ่ะตื่นเช้าขึ้นมาชมสวนชมดอกไม้ งามๆไปนำกันก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเนาะ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเด้อค่ะเด้อแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนเซียนกันเลยค่ะ ว่าจะถูกใจ FC ไหมเนาะค่ะเนาะไป
ค่ะนี่ก็จะเป็นของเลขลับนางฟ้าเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง ฮานอยเมื่อวานของเลขลับนางฟ้าแตกสุดๆแตกจุๆแตกสุด3รอบติดๆ ไปรอบพิเศษ 48 ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ รอบพิเศษออก 334 ล่างออก 48 ต่อด้วยรอบปกติ 47 ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ รอบปกติออก 847 บน 04 ล่าง เข้าไปเต็มๆพ่อแม่พี่น้อง ปิดท้ายด้วยรอบ VIP รอบ VIP ไปที่ 667 เข้าไปที่ 67 ตรงๆ 01 ล่าง แบบไม่ต้องกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับ ใครเป็นแฟนคลับเลขลับนางฟ้ายกมือขึ้นมาไปนำกันบาดนี้ เลขลับนางฟ้าให้มาแล้ว แตกคักแตกแน่พ่อแม่พี่น้อง แตกแบบจุๆเลย มีไผได้ไผตามของเพิ่นบ่น้อ ถ้าใครได้ใครตามดีใจด้วยนะ เดี๋ยวนี้มีอันสายฮานอยหลายๆเด้พ่อแม่พี่น้อง สายฮานอยหลาย เพราะว่าอันโทรมาเนาะมีแต่รุ่น แปลไว้เกษียณนี่แหละ เนาะ คิดว่าเสียงพ่อแม่พี่น้องเสียงไห้เสียงไปทางนั้น <laughs> บ่ได้เป็นเสียงเด็กคือมาดามแต่นี่ก็ใกล้ไว้เกษียณแล้วเด้แต่ว่าเสียงเด็ก <laughs> FC ดอกว่ามา เสียงคือสาวส่ำน้อยแท้พะนะ เอ้าคือเว้าเป็นตาฮักแท้ สาวส่ำน้อยกำลังขึ้นใหม่บ่เลยห่าวแฮงบ่ เลยเป็นสีห่าวๆบ่พ่อแม่พี่น้องอะมาตามของเลขลับนางฟ้าบาดนี้พันผู้ใดสิไปกับเลขลับนางฟ้า ลาวพัฒนารอเด้อเดี๋ยวลงฮานอยกับเลขกับอันลาวสามัคคีก่อนเนาะเพราะว่าลาวพัฒนาเข้าไปเต็มๆมาดามกับ เลขล็อกจิกพ่อพี่น้องเมื่อนี้ไปฮานอยก่อน เดี๋ยวก็จะลงให้นะคะรอฮานอยของเลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย4กับ6 2ตัว4หาง ให้แค่4หางเข่า3รอบจุๆพ่อแม่พี่น้อง วันนี้จับตามองว่าจะไปอีกไหม2ตัว4หางก็จะมี40 41 60 61เบิ้ลก็จะเป็น44 66 3ตัว3หาง460 461 446เด้อค่ะ ตัววิ่งตัวรูด คือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องแต่จับคู่ไม่เหมือนกัน อย่าลืมจับคู่ตัวนี้นำเนี่ยมือนี้เนาะ น่าจะมาอยู่เด้นี่ อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้า2ตัวเน้น2หาง40 60 3ตัวเน้นหางเดียว460เด้อค่ะแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของแมวน้อยนำโชคเด้อค่ะเด้อ ของแมวน้อยนำโชค ได้ไป2รอบเนาะค่ะเนาะไปรอบสามัคคี9449แล้วก็ต่อด้วยรอบปกติ04ตรงๆเข้าตัวเน้นตัวเจาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับ อ่ะจับตามองแฟนคลับหลายแล้วเด้แมวน้อยนำโชค กำลังมีชื่อเสียงแล้วเด้แมวน้อยเอ้ยเจ้าคนสวย สวยจริงๆค่ะ รูปโปรไฟล์มันว่า อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามแมวน้อยนำโชควันนี้แมวน้อยนำโชคให้มารูด4นอยถึง5นอย8กับ4 2ตัว6หาง81 86 87 41 43 49 3ตัว2หาง0 8 1 9 4 3 2ตัวเน้น4หาง81 7 81 87 34 49เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชควันนี้เนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของน้องสำลีพ่อแม่พี่น้องแต่กระจุยเด้อค่ะแต่ว่าขอโทษทีวันนี้น้องสำลีไม่ได้ให้มาเนาะ ขอโทษแฟนครับอ่ะการผู้ใดเป็น ของ น้องสำลีกะรออ่ะของอันอสมเกียรติก็บ่ได้ให้มาเนาะของอสมเกียรติก็บ่ได้ให้มามื้อนี้ไปใหม่ไปกับเจ็ดเซียนดังพ่อแม่พี่น้อง ของแรกมีที่มาเข้าไปรอบสามัคคี วันนี้วันใหม่ไปใหม่ เดี๋ยวลงเล่าให้เด้อของเลขมีที่มาเนาะ ของเพิ่นถือว่ายังบ่หลุดนะคะ จะประชันกันกับเซียนหนุ่มของเลขมีที่มาผู้ใดเป็นแฟนคลับรอติดตาม เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด4หน่วยถึง5หน่วย1กับ3 2ตัว4หาง17 18 37 38เบิ้ลจะเป็น11 33 3ตัว3หาง137 138 113เด้อค่ะ2ตัวเน้น2หางแข็งๆเน้นไปที่18 37 3ตัวเน้นหางเดียว137เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของชอเชษชัย ของชอเชษชัยก็ได้ไปรอบเฉพาะจิตเนาะ แต่หายากเนี่ยว่าสั่นเพิ่นว่ารอบเฉพาะจิตแต่ก็มีนะคะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ แล้วก็อย่าลืมถ่าลาวพัฒนาเด้อชอเชษชัยจะประชันกับ มาดามคำนวณละมื้อนี้เนาะ อ่ะชอเชษชัยให้มาวันนี้รูด4หน่วยถึง5หน่วย8กับ0 2ตัว4หาง0 8 8 9 8 1 0 9 0 1ตัวกันเด้อค่ะ8 0 2ตัว3ตัว3หาง809 801 808 2ตัวเน้น2หาง8 1 0 9 3ตัวเน้นหางเดียว809เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยแล้วไปต่อเป็นของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเนาะบ่ผ่านมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด4หน่วยถึง5หน่วย2 9กับ1เนาะค่ะ2ตัว4หาง95 96 15 16ตัวกันก็จะมี97 17นะคะ2ตัว3ตัว3หาง915 916 917 2ตัวเน้น3หาง95 15 16 3ตัวเน้นหางเดียว915เด้อค่ะเอาเน้นที่1รูดที่1จัดไปพ่อแม่พี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเนาะ อ่ะต่อไปเป็นของล็อกจิกโอ้ล็อกจิกบ่ผ่านเนาะพ่อแม่พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยแต่ว่าลาวพัฒนาผ่านแตกสลุย2งวดติดเดี๋ยวลงให้นะคะ หลังจากลงฮานอยแล้วเดี๋ยวจะลงให้เนาะ ลงลาวสามัคคีแล้วก็จะต่อด้วยลาวพัฒนา ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูด4หน่อยถึง5หน่อย 2กับ4 2ตัว4หาง 26 27 46 47ตัวกันค่ะตัวกัน28 48 3ตัว3หาง246 247 248 3ตัว2ตัวเน้น2หาง46 47เน้นที่4รูดที่4พ่อแม่พี่น้อง3ตัวเน้นหางเดียว0โอ้ยจาก0มาแต่ใส่เนาะ246ค่ะ เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของ ล็อกจิกพารวยเนาะ ต่อไปเป็นของซองสุวรรณซองสุวรรณของเพิ่นเขา เล่าสามัคคีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อของซองสุวรรณลาวสามัคคี เดี๋ยวลงให้เข้าไปติดตามชมช่อเฉดชัยกับซองสุวรรณ ไปลาวสามัคคีเมื่อคืนเนาะเพราะว่าลาวสามัคคีมีซุมือพ่อแม่พี่น้อง อ่ะต่อไปเป็นของซองสุวรรณของซองสุวรรณไม่ผ่านกับขอโทษขออภัยแฟนครับ ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย7กับ9 2ตัว4หาง91 92 71 72เบิ้ลก็จะเป็น 77 99 3ตัว3หาง9 7 1 9 7 2 9 9 7 2ตัวเน้น2หางแข็งแข็ง 71 92 3ตัวเน้น2หาง971 997เด้อค่ะเพิ่นเน้นที่9รูดที่9พ่อแม่พี่น้องอ่ะ สายวิ่งสายรูดถ้าเล่นเม็ดเดียว ถ้าไปเม็ดเดียวได้ไปแท้แน่นอนพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามีตั้ง4รอบเนาะ4รอบถึง5รอบ ของดารามาดามบ่ผ่านขอโทษขออภัยเด้อแฟนคลับมาดามแต่ว่าของมาดามได้ไปฮอดลาวแล้วเด้อ มีผู้ใดได้ไปนำบ่ เอาเดี๋ยวจังสิลงให้เนาะค่ะเนาะ ได้สวมมงกุฎอีกแล้วดารา มาดามให้วันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย5กับ7 2ตัว4หาง59 50 79 70ตัวกันก็จะมี51 71 2ตัว3ตัว3หาง579 570 571 2ตัวเน้น3หาง59 50 79 3ตัวเน้นหางเดียว579เน้นที่5รูดที่5เด้อค่ะอ่ะชอบกระจัดพ่อแม่พี่น้องคัดก็ผ่านเนาะเพราะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามเด้อให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฮานอยคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ